เหรียญเม็ดแตงจัดเป็นพระเครื่องที่มีขนาดเล็กเล็กพอๆกับเหรียญหนึ่งบาทสำหรับเหรียญเม็ดแตงนั้น แต่เดิมผู้สร้างน่าจะสร้างเพื่อให้เด็กหรือสตรี ปัจจุบันเหรียญเม็ดแตงได้รับความนิยมทั้งผู้ชายผู้หญิง เด็กและสตรีทุกเพศทุกวัย เกจิคณาจารย์ส่วนใหญ่จะสร้างเหรียญเม็ดแตงขึ้น แต่คลิปวิดีโอนี้รวบรวมมาให้ สิบ อันดับเหรียญเม็ดแตงไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ อันดับที่ สิบ เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ขาวอนาลโยจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พุทธลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ขนาดเล็ก หรือที่หลายคนจะเรียกว่าเหรียญเม็ดแตงนั่นแหละครับ ด้านหน้าเหรียญมีรูปเหมือนของหลวงปู่ขาวอนาลโยครึ่งองค์ ด้านล่างมีอักษรไทยว่าอนาลโย ด้านหลังเหรียญกลางเหรียญเป็นอักขระขอมยันนะ ด้านล่างยันระบุปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด รอบเหรียญมีอักษรไทยว่าหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลอุดรธานี มีการจัดสร้างสามเนื้อโลหะ มีเนื้อเงิน เนื้อนวะโลหะ เนื้อทองแดง และทองแดงชุบนิกเกิล ยอดเหรียญเมตตาและนิรันตรายของดีศรีอีสาน คือเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ขาวอนาลโยนี่แหละครับ เหรียญนี้สร้างถวายโดยร้านศรีวิไลจังหวัดอุดรธานีในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด และในขณะที่หลวงปู่ขาวอธิษฐานจิตให้นั้นตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆ เสียงฟ้าก็ลั่นคำรามดังสนั่น ในขณะที่ปลุกเสกเหรียญถือว่าเป็นพระดีที่หายากเหรียญหนึ่งของหลวงปู่ขาว และนิยมเล่นหากันขนาดเล็กกระทัดรัด หรือจะเรียกว่าเป็นเหรียญเม็ดแตงอีสานก็ว่าได้นะครับ เนื้อทองแดงเล่นหาเปลี่ยนมือหลักพันต้นจนถึงพันกลาง เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลเล่นหาเปลี่ยนมือหลักพันกลาง เนื้อนวะเล่นหาเปลี่ยนมือหลักพันกลางจนถึงหลักหมื่นต้น เนื้อเงินเล่นหาเปลี่ยนมือหลักหมื่นต้นจนถึงสามหมื่นบาท อันดับที่ เก้า เหรียญเม็ดแตงรุ่นแรกหลวงปู่ผาง สุดยอดพระเกจิอาจารย์แดนอีสาน จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เหรียญเม็ดแตงรุ่นแรกเป็นสุดยอดของความหายาก ด้านหน้าเหรียญมีรูปเหมือนของหลวงปู่ผางครึ่งองค์ รอบเหรียญมีอักขระภาษาไทยว่าหลวงปู่ผางจิตตคุตโต อุดมคงคีรีเขต จังหวัดขอนแก่น ส่วนด้านหลังเหรียญกลางเหรียญมีอัฐบริขาร ด้านบนเป็นอักขระภาษาขอม ราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมือหากอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ เล่นหาเปลี่ยนมือหลักพันต้น อันดับที่ แปด เหรียญนาคปกเม็ดแตงหลวงปู่ดูจัดสร้างในปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญนี้มีชื่อทางการว่าเหรียญพระนาคปกภัยนิรันดร จัดสร้างโดยอาจารย์สุทันสุนทรเสวี ผู้สร้างตำนานของขลังอันล้ำค่าหลายต่อหลายรุ่นที่อุดมด้วยเนื้อหามวลสารและสมบูรณ์ด้วยพิธีการปลุกเสก หลวงปู่ดูท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสก จำนวนการสร้างมีเนื้อทองคำสองเหรียญ เนื้อเงินสร้างหนึ่งร้อยเหรียญ เนื้อนวโลหะสร้าง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ เนื้อทองแดงสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญ จำนวนการสร้างไม่มากไม่น้อย แต่ปัจจุบันจะหาเหรียญแท้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เนื่องจากวัตถุมงคลของหลวงปู่ดูทุกรุ่นมีความศักดิ์สิทธิ์และมีประสบการณ์ มีผู้เล่าขานกันว่าเหรียญของท่านทุกรุ่นเกิดประสบการณ์ด้านแคล้วคลาดปลอดภัย เซียนใหญ่เซียนน้อยมีคล้องไว้ในสร้อยหลายคน เหรียญรุ่นนี้หากเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ เนื้อนวะเล่นหาเปลี่ยนมือหลักพันกลาง เนื้อทองแดงเล่นหาเปลี่ยนมือ สองพัน ถึง สี่พัน บาท อันดับที่เจ็ด เหรียญเม็ดแตงท้าวเวสสุวรรณหลังยันสวน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สร้างเป็นที่ระลึกหลวงปู่แพ้วอายุครบแปดรอบหรือ เก้าสิบหก ปี เป็นวัตถุมงคลที่มีวัตถุประสงค์เพื่อนำปัจจัยโดยไม่หักค่าใช้จ่ายเข้าสมทบทุนสร้างอาคารโรงพยาบาลอนุสรณ์ เก้าสิบหก ปี และซื้อเครื่องมือแพทย์มอบให้โรงพยาบาลกำแพงแสน จำนวนการจัดสร้างเนื้อทองคำสร้าง ยี่สิบเก้า เหรียญ เนื้อเงินสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เนื้อชนวนสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เนื้อทองฝาบาทสร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เนื้อทองแดงสร้าง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญกลมรูปไข่หูเชื่อม ด้านหน้าเหรียญตรงกลางเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณยืนถือกระบอง ด้านล่างเขียนว่าท้าวเวสสุวรรณ ส่วนด้านหลังของเหรียญเป็นอักขระยันต์ ด้านบนเขียนว่าหลวงปู่แพ้วปาวโล ด้านล่างเขียนว่าวัดลางหมัน อำเภอกำแพงแสน โดยรายได้ทั้งหมดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลวงปู่แพ้วพร้อมด้วยอธิการสมศักดิ์อินโท เจ้าอาวาสวัดลางหมัน พร้อมด้วยคณะศิษย์มอบเงินจำนวน ห้า ล้านบาทให้กับศูนย์โรคหัวใจโรงพยาบาลนครปฐมนำไปซื้อเครื่องมือแพทย์สำหรับตรวจภายในโดยคลื่นเสียงถี่ชนิดสูงเพื่อดูแลรักษาประชาชนที่เจ็บป่วยราคาของเหรียญถ้าเป็นเนื้อทองฝาบาทเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นเนื้อชนวนเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลาง อันดับที่หก เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เหรียญรุ่นนี้ได้แบบมาจากรุ่นหนึ่งที่สร้างในปี สอง พันห้าร้อยหก นะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงรุ่นสองของวัดช้างให้ ที่หลายๆคนใฝ่ฝันที่อยากจะได้มาแขวนขึ้นคอนะครับ ส่วนใหญ่จะใส่กรอบทำเป็นสามห่วง จะสวยยิ่งนัก จัดสร้างโดยพระอาจารย์ทิมท่านสร้างและปลุกเสกร่วมกับเกจิคณาจารย์หลายท่านในสมัยนั้น และเกิดประสบการณ์ขึ้นมาทันทีหลังจากที่ศิษยานุศิษย์ได้บูชาไปจากวัดพุทธคุณของเหรียญจะเด่นด้านเมตตาแคล้วคลาดปลอดภัย พุทธลักษณะเป็นเหรียญพิมพ์ไข่เจาะหูในตัว ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่ทวดครึ่งองค์ มีอักษรไทยด้านบนว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ด้านหลังเหรียญเป็นรูปเหมือนของพระอาจารย์ทิม ด้านบนมีอักษรไทยว่าพระครูวิสัยโสพลทิม ปัจจุบันนะครับ เหรียญนี้มีการแยกบล็อกออกเป็นประมาณสิบพิมพ์ ราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมือ ถ้าเป็นบล็อกนิยมและอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ เล่นหาเปลี่ยนมือ ห้าหมื่น ถึง เก้าหมื่น บาท อันดับที่ห้า เหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอจัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า มีจำนวนการจัดสร้างที่น้อยมาก ไม่มีบันทึกจำนวนแต่คาดว่าสร้างไม่เกินหลักพัน ด้านหน้าเหรียญมีรูปเหมือนของหลวงพ่อมุมครึ่งองค์ ล้อมรอบด้วยเม็ดไข่ปลา ด้านล่างเหรียญมีอักษรไทยว่าหลวงพ่อมุม ด้านหลังเหรียญเป็นหลังเรียบ ขอบเหรียญด้านบนมีอักขระภาษาขอม เหรียญจะมีรอยจาน เนื่องจากผู้สร้างตั้งใจที่จะสร้างเป็นหลังเรียบเพื่อให้หลวงพ่อมุมได้ลงอักขระรอยจาน ปัจจุบันหาเหรียญสภาพสวยๆค่อนข้างที่จะยากนะครับ เนื่องจากสมัยก่อนพอได้เหรียญมาก็จะแจกให้ลูกให้หลานแบบไม่ได้เลี่ยมกรอบ จึงเป็นเหรียญที่มีสภาพที่ค่อนข้างสึก แต่หากเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ เห็นรอยจานชัดๆ ราคาที่เล่นหาเปลี่ยนมือก็ต้องว่ากันที่ แปดพัน บาทจนถึง สองหมื่น บาท อันดับที่สี่ เหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสาม พิมพ์ขอบหนา เหรียญเม็ดแตงรุ่นนี้เป็นเหรียญที่สร้างครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม พร้อมกับเหรียญหน้างัวรุ่นแรกโดยมีวัตถุประสงค์การสร้างเหมือนกันก็คือแจกให้เด็กได้ใช้มีพระเครื่องของหลวงพ่อเงินได้ติดตัว เนื่องจากพระเครื่องในสมัยนั้นของหลวงพ่อเงินส่วนใหญ่จะมีขนาดใหญ่ เด็กๆจะไม่ค่อยชอบแขวนเนื่องจากมีขนาดที่ใหญ่และมีน้ำหนัก ท่านจึงได้สร้างเหรียญเม็ดแตงเล็กขึ้นมาจำนวนการสร้างนั้นสร้างพร้อมกับเหรียญหน้างัวเล็กแต่จะมีจำนวนน้อยกว่ามาก โดยว่ากันว่ามีจำนวนการสร้างรวมไม่เกิน หนึ่งพัน เหรียญ ซึ่งแตกต่างกับเหรียญหน้างัวเล็กที่มีหลายพันเหรียญ นี่จึงเป็นเหตุให้ทุกวันนี้เหรียญเม็ดแตงของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนับว่าเป็นเหรียญที่หายากที่ใครๆต่างก็ตามหา โดยด้านเนื้อหามวลสารที่มีการเล่นหากันนั้นจัดเป็นพระสากลจะมีเนื้ออัลปาก้า เนื้อเงินและเนื้อทองคำซึ่งเนื้อเงินและเนื้อทองคำนั้นนะครับจัดเป็นพระระดับตำนานไปแล้วแทบจะไม่ค่อยมีใครได้เห็นตัวจริงส่วนเนื้ออัลปาก้าก็พอจะมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆมีราคาเล่นหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นต้นจนถึงหมื่นกลางประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ลงข่าวอย่างคึกโครมก็คือมีเด็กไปเล่นน้ำสี่คนโดยเด็กที่รอดชีวิตมาได้หนึ่งคนแขวนเหรียญเม็ดแตงของหลวงพ่อเงินรุ่นนี้ละครับส่วนอีกสามคนจมน้ำเสียชีวิตเหรียญรุ่นนี้นะครับมีเสริมนะครับโดยเหรียญเม็ดแตงที่สร้างตรงปี สองพันห้าร้อยสาม นั้นหายากมากๆส่วนเหรียญที่เป็นเหรียญเสริมจะต้องศึกษาให้ดีขอบต้องเป็นขอบใหญ่ส่วนขอบเล็กนั้นปัจจุบันเล่นหาเป็นบล็อกเสริมที่ทำขึ้นมาทีหลังราคาอาจจะอยู่ที่หลักร้อยจนถึงหลักพันต้นเท่านั้นนะครับ อันดับที่ สาม เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม บล็อกหนึ่งขีดชื่อรุ่นของเหรียญเม็ดแตงรุ่นนี้คือรุ่นเสาห้าบูชาครูซึ่งที่มาของรุ่นก็คือมีการปลุกเสกถึงห้าวาระนะครับพุทธลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ที่มีขนาดเล็กเจาะหูในตัวด้านหน้าเหรียญมีรูปเหมือนของหลวงปู่หมุนครึ่งองค์ด้านบนมีอักษรไทยว่าหลวงปู่หมุนทิตะสีโลทุกเหรียญต่อโค้ดด้านหน้าเหรียญข้างหูของหลวงปู่หมุนนะครับด้านหลังเหรียญกลางเหรียญเป็นอักขระยันต์ห้ายอดขอบเหรียญด้านล่างระบุภาษาไทยว่าอายุหนึ่งร้อยห้าปีวัดบ้านจานจำนวนการจัดสร้างสร้างเพียง สองหมื่น เหรียญนะครับโดยศิษย์ก้นกุฏิของท่านได้เล่าว่าก่อนที่ท่านจะละสังขารลูกศิษย์และชาวบ้านต่างจดจำสิ่งที่ท่านพูดได้ติดหูคือของของฉันฉันสร้างเองกับมือใครมีไว้บูชาจะหมุนโชคหมุนลาภร่ำรวยตลอดเวลาทำมาค้าขายขึ้นไม่มีวันจนประกอบอาชีพใดก็จะรุ่งเรืองเจริญลาภยศสรรเสริญขอแค่เป็นคนดีคิดดีทำดีละเว้นความชั่วคุณพระจะรักษาเทวดาจะคุ้มครองแม้ว่าฉันจะตายไปของของฉันจะขลังยิ่งกว่าเดิมหลายร้อยเท่าน้ำลายไอปากลมปานที่บรรจุลงด้วยพลังจิตย่อมเป็นหนึ่งไม่เป็นสองครบเครื่องเรื่องพุทธคุณดีทั้งในทั้งนอกฝากไว้ในแผ่นดินโดยเหรียญเม็ดแตงของหลวงปู่หมุนหากอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อันดับที่สองเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจัดสร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหก บล็อกพอกระโดดบางท่านเรียกว่าบล็อกพอโค้งยอดเหรียญประสบการณ์ของจังหวัดภูเก็ตพระครูวิสุทธิวงศาจารย์ยานมุนีหรือหลวงพ่อแช่มเป็นอดีตเจ้าวาดวัดฉลองเป็นที่เคารพเลื่อมใสอย่างมากของชาวภูเก็ตเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้คน จดจำท่านจนไม่มีวันลืม สืบเนื่องจากเหตุการณ์เกิดจลาจลขึ้นในเมืองภูเก็ตจากฝีมือของกลุ่มอั้งยี่กรรมกรขุดแร่ดีบุกชาวจีน ชาวบ้านฉลองที่เคยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อแช่มได้ชักชวนให้หลวงพ่อแช่มหนีภัยจากพวกอั้งยี่ไปซ่อนตัวอยู่ที่อื่น แต่ท่านไม่ยอมทิ้งวัดหนีไป ลูกศิษย์ของหลวงพ่อแช่มจึงตัดสินใจรวมกลุ่มกันเพื่อสู้เพื่อปกป้องหลวงพ่อแช่มและขอผ้าประเจียดจากท่านเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจมาโพกศีรษะเพื่อต่อสู้กับพวกอั้งยี่และสามารถเอาชนะอั้งยี่ในที่สุด หลวงพ่อแช่มมีอิทธิฤทธิ์ทางวิทยาคมจึงนับถือท่านว่าท่านเป็นเกจิอาจารย์สำคัญคนหนึ่งของเมืองไทยนับตั้งแต่นั้นมาเหรียญเม็ดแตงของท่านปี สองพันห้าร้อยหก มีการจัดสร้างสองเนื้อโลหะคือเนื้อเงินและเนื้อทองคำเนื้อเงินมีการเล่นหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นจนถึงหมื่นกลางถ้าเป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับแต่ปัจจุบันค่อนข้างที่จะหายากเนื่องจากผ่านกาลเวลามาหกสิบกว่าปี ปิดท้ายกันที่อันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่งเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปี สองพันห้าร้อยหก เป็นเหรียญเม็ดแตงต้นแบบเหรียญนี้สร้างโดยพระครูวิสัยโสพลทิมอดีตเจ้าอาวาสวัดช้างให้ได้จัดสร้างเหรียญนี้ขึ้นเป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กลักษณะคล้ายกับเม็ดแตงโมจึงเรียกว่าเหรียญเม็ดแตงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ถือได้ว่าเป็นเหรียญรุ่นแรกของเหรียญเม็ดแตงของวัดช้างให้ก็ว่าได้นะครับสร้างครั้งแรกนะครับเป็นแบบหน้าผากสามเส้นหนังสือเลยหูมีจำนวนไม่มากนักและได้แจกหมดจากวัดในเวลาอันรวดเร็ว ห่างจากนั้นเพียงไม่กี่เดือนท่านอาจารย์ทิมได้จัดสร้างเหรียญเม็ดแตงขึ้นอีกครั้งโดยสร้างเป็นแบบหน้าผากสี่เส้นหนังสือเลยหูจะมีความแตกต่างกับเหรียญเม็ดแตงปี สองพันห้าร้อยแปด คือปี สองพันห้าร้อยแปด ตัวหนังสือด้านหน้าที่เป็นหลวงปู่ทวดจะไม่เลยหูนะครับพุทธลักษณะของเหรียญเม็ดแตงปี สองพันห้าร้อยหก เป็นเหรียญที่มีขนาดเล็กมีหูในตัวด้านหน้าเหรียญเป็นรูปของหลวงปู่ทวดครึ่งองค์ด้านบนมีข้อความว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ด้านหลังเหรียญเป็นรูปของพระอาจารย์ทิมด้านบนมีข้อความว่าพระครูวิสัยโสพลทิมนับได้ว่าเหรียญเม็ดแตงปี สองพันห้าร้อยหก หาเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์ได้ค่อนข้างที่จะยากนะครับเนื่องจากคนสมัยก่อนจะแขวนพระแบบไม่ได้เลี่ยมจึงทำให้มีสภาพที่สึกและก็จะไม่รู้ว่าในปัจจุบันหรือผ่านเวลามาหลายปีจะมีมูลค่าที่แพงขนาดนี้หากเป็นเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์เล่นหากันหลักหมื่นปลายจนไปถึง สองแสน บาทเลยนะครับ และทั้งหมดเป็น สิบ อันดับเหรียญเม็ดแตงที่ได้รับความนิยมและมีพุทธคุณ จริงๆแล้วเหรียญเม็ดแตงของเกจิคณาจารย์เมืองไทยมีอีกหลายท่านนะครับ และศักดิ์สิทธิ์มีพุทธคุณไม่ต่างกัน แต่เลือกมาให้ สิบ รุ่น ราคาของเหรียญเป็นแค่แนวทางในการเก็บสะสมนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและติดตาม สวัสดีครับ